ดูก่อนท่านผู้มีอายุ คราวหนึ่ง ผมไปพักจำพรรษาที่บ้านโกกีลาคาม แขวงกรุงราชคฤห์ ชาวบ้านผู้เอื้อเฟื้อได้ช่วยกันสร้างกุฏิเล็กๆหลังหนึ่งให้ผม ที่เชิงเขาใกล้ลำธาร ข้างหลังกุฏิเป็นเนินเขาสูงขึ้นไป ข้างหน้ากุฏิมีลานหินกว้างใหญ่ ราบเรียบ บริเวณรอบๆมีต้นทองกวาวขนาดใหญ่ ขึ้นแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมข้างบน ทำให้แผ่นหินร่มรื่น น่านั่งพักยิ่งนัก ถัดจากแผ่นหินลงไป เป็นลานดินกว้างพอประมาณ ที่ลานดินนี้มีกุฏิเล็กๆอีกหลังหนึ่ง สำหรับเป็นที่อยู่ของอุบาสกคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านจัดไว้คอยปฏิบัติผม ต่อจากนั้นไปเป็นก้อนหิน สูงบ้างต่ำบ้าง เรียงรายลดหลั่นกันลงไป คล้ายบันไดธรรมชาติ จนถึงลำธาร ที่ลำธารมีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง โค่นล้มลงด้วยกำลังพายุ เมื่อนานมาแล้ว ทอดพาดขวางลำธาร กลายเป็นสะพานธรรมชาติ สำหรับข้ามไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ที่อยู่ไกลออกไปประมาณห้าร้อยชั่วคันธนู บริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ตั้งแต่แมลงตัวเล็กๆที่ร้องเสียงแหลมในยามค่ำคืน จนถึงไก่ป่าและนกกระทา ซึ่งมาเที่ยวคุ้ยเขี่ยหาอาหารกินใกล้ๆ โดยไม่ได้แสดงความหวาดกลัวผู้มีใจเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเลย ผมโปรยข้าวที่เหลือจากฉันไว้รอบๆ ปล่อยให้สัตว์เหล่านี้มาคุ้ยเขี่ยกินตามสบาย ในตอนกลางวันที่อยู่ของผมเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แต่ในยามราตรีก็เงียบสงัดดุจป่าช้า ถึงกระนั้นก็หาได้ทำให้ผมรู้สึกเหงาไม่ มีอุบาสกคนหนึ่งมีไก่ป่า มีนกกระทา จักจั่นเรไร และพฤกษชาติอันร่มเย็น เพียงพอแล้วสำหรับให้ความอบอุ่นแก่ผมในเวลานั้น ชาวบ้านทุกคนเมื่อมาเห็นที่อยู่ของผม ต่างพากันออกปากชมว่า สงบสบายน่าอยู่ ผมตอบเขาว่า ขุนเขาลำเนาไพรคือบ้านเดิมของมนุษย์ ได้กลับมาเห็นบ้านเดิมอีก จึงรู้สึกว่าน่าอยู่ ในระหว่างกลางพรรษานั่นเอง เหตุการณ์อันน่าเศร้าอย่างหนึ่งได้เกิดขึ้น ตอนดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังพิจารณาธรรมอยู่ที่ก้อนหินหน้ากุฏิ ผมได้สังเกตเห็นเปลวเพลิง ลุกโชติช่วงขึ้น ทางหมู่บ้านโกกิลาคาม พร้อมด้วยเสียงร้องโวยวายของชาวบ้านดังขึ้น ผมคิดในใจว่า คงได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่บ้านของใครคนหนึ่งเป็นแน่ เพลิงลุกอยู่เป็นเวลานานสองนานจึงสงบลง วันรุ่งขึ้น นายบ้านได้มาหาผมพร้อมด้วยน้ำตาแล้วรายงานว่า
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ คืนที่แล้วมาได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่เรือนของกระผม บ้านเรือนและทรัพย์สมบัติถูกเพลิงเผาผลาญอดสิ้น กระผมกลายเป็นคนทุกขตะเข็ญใจสิแล้ว พระผู้เป็นเจ้าโปรดกระผมด้วย
ไม่ต้องกังวล อาตมาจะช่วยเต็มความสามารถ
ขอได้โปรดช่วยโดยเร็วด้วย มิฉะนั้นกระผมและบุตรภรรยาจะอดตายเสียก่อน
อาตมาจะลงมือช่วยเดี๋ยวนี้ทีเดียว แต่ขอให้อุบาสกสงบจิตสงบใจ ลืมเรื่องไฟไหม้บ้านไว้ชั่วคราวก่อน อุบาสกนายบ้านนั่งก้มหน้าหลับตาลงด้วยอาการสำรวมเป็นอันดี แล้วผมก็เริ่มช่วยเขาด้วยธรรมโอสถดังต่อไปนี้ ดูก่อนอุบาสก จงตั้งใจให้สงบระงับ แล้วคอยฟังเรื่องที่อาตมาจะเล่าให้ฟัง ในระหว่างที่อาตมาเดินทางท่องเที่ยวมาโดยลำดับนั้น วันหนึ่งได้พักค้างคืนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ก็เข้าไปบิณฑบาตในบ้านตามวิสัยสมณะ ขณะที่กำลังเดินไปตามถนน ได้สังเกตเห็นฝูงชนกำลังรุมดูอะไรอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ จึงเดินเฉียดเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะดูว่าได้เกิดเรื่องอะไรขึ้น อาตมาได้เห็นสองสามคนกำลังจับชายอีกคนหนึ่ง ดึงถูลู่ถูกังออกมาจากโรงทำหม้อของนายช่างหม้อ ชายคนที่ถูกดึง ก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนที่จะกลับไปในโรงทำหม้ออีก พลางส่งเสียงร้องเอะอะโวยวายว่า
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป นี่โรงทำหม้อของฉัน ฉันจะไปทำไม
ฝ่ายคนทั้งหลายก็ไม่ฟังเสียง พยายามผลักไสเขาออกไป พร้อมกับร้องว่า
เจ้าคนบ้า เจ้าคนบ้า
อาตมาจึงถามชายอีกคนหนึ่งว่าเรื่องอะไรกัน เขาอธิบายให้ผมฟังว่า
ชายคนนั้นเป็นคนแปลกหน้ามาจากไหนไม่ทราบ เมื่อคืนที่แล้วได้ไปขออาศัยพักบ้านนายช่างหม้อ บอกว่าวันรุ่งขึ้นก็จะออกเดินทางต่อไป อาศัยคืนเดียวเท่านั้น นายช่างหม้อก็ยินดีจัดที่พักให้ด้วยอัธยาศัยไมตรี หาของใช้จำเป็นต่างๆมาให้ พอรุ่งขึ้น ชายแปลกหน้าคนนั้นกลับทึกทักเอาว่าโรงทำหม้อและทุกสิ่งทุกอย่างภายในนั้นเป็นสมบัติของตน ไม่ยอมออกจากโรงหม้อ ชาวบ้านต่างคิดว่าเขาคงกลายเป็นบ้าไปเสียแล้ว จึงช่วยกันฉุดเขาออกมาดังที่เห็นอยู่นี้
ดูก่อนอุบาสก ถ้าชายคนนั้นเป็นคนบ้า คนทั่วๆไปก็ต้องบ้าด้วย อาตมาจะชี้แจงเหตุผลให้ฟัง โลกนี้คือโรงงานของนายช่างหม้อ คนทุกๆคนเป็นแต่ผู้มาขออาศัยชั่วคราว ฟังให้ดีนะอุบาสก เป็นแค่ผู้มาขออาศัยชั่วคราว ในไม่ช้าก็ต้องจากไป เรามาสู่โลกนี้ด้วยตัวเปล่า สมบัติชิ้นเดียวก็ไม่มีติดตัวมาเลย ทรัพย์สมบัติต่างๆ เช่นบ้านเรือนไรนา ผ้าผ่อนเงินทอง เรามาหาเอาเองทีหลัง เมื่อถึงคราวที่เราจะจากโลกนี้ไป เราก็จะต้องทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้ข้างหลัง จะมีมากน้อยเท่าไหร่ ก็เอาไปด้วยไม่ได้ ถ้าสมมติว่าทุกคนตายหมด ทรัพย์สมบัติก็จะตกอยู่กับโลกนี้เอง แล้วมันก็กลับคืนไปหาโลก ซึ่งเป็นเจ้าของเดิมของมัน เราทุกคนไม่ใช่เจ้าของ เราเป็นผู้มาขออาศัยอยู่ชั่วคราว ในไม่ช้าก็ต้องจากไป ทิ้งสิ่งต่างๆไว้ให้ผู้มาอาศัยที่หลังได้ใช้ต่อไป เมื่อความจริงมันเป็นแบบนี้ ทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ไหน ของเราไม่มี แต่คนส่วนมากก็เข้าใจว่า บ้านของเราเงินของเรา บุตรภรรยาสามีของเรา เสื้อผ้าของเรา ไรนาของเรา ยึดติดเป็นทาสอยู่กับวัตถุเหล่านี้ ไม่อยากให้ตนพลากจากสิ่งเหล่านี้ไป ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้พรากจากตนไป เมื่อเกิดการพลัดพราก ก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้รำพัน เช่นเดียวกับชายแปลกหน้า ที่เขาได้เข้าไปขอพักในโรงงานของนายช่างหม้อ แล้วไปทึกทักเดาเหมาเอาว่าเป็นของตนเอง จนเขาถูกผลักไสไล่ให้ออกไปก็ไม่ยอมออก ฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวได้ว่า คนส่วนมากก็บ้า บ้าเหมือนชายคนนั้น ดูก่อนอุบาสก อย่าเสียใจไปเลยที่ท่านต้องสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติ เพราะการถูกไฟไหม้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา เรายืมเขามาใช้ชั่วคราวเท่านั้น บัดนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องเรียกเอาของเขาคืน เราก็ควรคืนให้เขาไปด้วยความยินดี ในเมื่อชีวิตร่างกายของเรายังมีอยู่ ก็หาเอาใหม่ ฉะนั้นอย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย ทำใจให้เข้มแข็งไว้ในชีวิต ท่านจะสร้างฐานะของท่านให้มั่นคงได้อย่างเดิม นายบ้านยังคงตรึกตรองอยู่เป็นเวลานานพอสมควร จึงก้มลงกราบผม แล้วกล่าวด้วยเสียงแจ่มใสกว่าเดิม
ท่านผู้เจริญ เทศนาของท่านให้ความสว่างแจ่มใสแก่จิตใจผมมาก ผมไม่เคยได้ฟังเหตุผลเช่นนี้มาก่อนเลย จึงเข้าใจว่าทรัพย์ทั้งหลายเป็นของตนจริงๆ แต่ที่แท้มันก็เพียงแต่วัตถุธาตุที่เราขอยืมใช้ชั่วคราวในระหว่างที่มาอาศัยอยู่ในโลกเท่านั้นเอง เมื่อเข้าใจเหตุผลข้อนี้แล้วทำให้ผมสบายใจขึ้นมากทีเดียว
ว่าแล้วเขาก็ก้มลงกราบผมด้วยความนอบน้อมอีกครั้งหนึ่ง ดูก่อนอุบาสก มนุษย์ปุถุชนทุกคนย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งโมหะคือความหลง หรือความเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริง ความเป็นจริงเป็นอย่างหนึ่ง แต่เขากลับเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ยึดถือว่าเป็นจริงเป็นจัง ตามความเข้าใจผิดของตนนั้นเข้าใจผิดในเรื่องอะไรบ้าง เข้าใจผิดในเรื่องทรัพย์ ว่าทรัพย์เป็นของตนจริงๆ ทั้งๆที่ทรัพย์เป็นแต่เพียงวัตถุธาตุที่มีอยู่กับโลก เมื่อคิดว่าทรัพย์เป็นของตน ก็ติดอยู่ในทรัพย์ วุ่นวายอยู่แต่กับทรัพย์ ทำชั่วก็เพราะทรัพย์ แล้วก็เป็นทุกข์เพราะทรัพย์ บางคนได้ยศแล้วก็หลงยศ คิดว่ายศเป็นจริงเป็นจังหลงยึดติดอยู่ในยศอำนาจ วุ่นวายเพราะยศอำนาจ ทำชั่วก็เพราะยศอำนาจ แล้วก็เป็นทุกข์เพราะยศอำนาจนั้น ตามความเป็นจริง ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจ เป็นเพียงสิ่งสมมติกันขึ้น ไม่มีอยู่โดยตัวของมันเอง นายช่างอาจจะเอาดินไปปั้นเป็นหม้อเป็นไห เป็นถ้วยเป็นชามเป็นตุ่ม เป็นรูปสัตว์ต่างๆ และสิ่งอื่นๆอีก แต่ในที่สุดมันก็ยังคงเป็นดินนั่นเอง คนเราก็อาจสมมติให้เป็นพราหมณ์ เป็นแพทย์ เป็นสูตร เป็นจันทาน เป็นนายบ้าน เป็นทหาร เป็นเสนาบดี เป็นตายด้วยกัน ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจทั้งหลาย เป็นแค่เพียงสิ่งสมมติ ยศอำนาจที่แท้จริงของทุกคนคือ สัตว์โลก สัตว์โลกที่รักชีวิตไม่คิดอยากตาย ปรารถนาความสุขสบาย เกลียดหน่ายต่อทุกข์ ถ้าคนเราคิดอยู่เสมอว่า คนเป็นเพียงสัตว์โลกชนิดหนึ่ง หรือเป็นเพียงสัตว์โลกคนหนึ่ง เขาจะไม่หลงไหลกับยศอำนาจบรรดาศักดิ์ต่างๆภายนอก ที่คนอื่นเขาสวมหรือว่าสมมุติให้ เขาจะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เขาจะเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ แล้วก็ทำแต่ความดี ผลก็คือความสงบสุขก็เกิดขึ้นมีในชุมนุมชน ดูก่อนอุบาสก นอกจากทรัพย์และยศที่กล่าวแล้ว คนเรายังหลงเข้าใจผิดในสิ่งอื่นๆอีกมากมาย จนจรณัยไม่หวาดไหว แต่พอจะสรุปได้ว่า ผู้ใดมีสิ่งใด ก็มักจะหลงในสิ่งนั้น มัวเมาอยู่กับสิ่งนั้น
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
นายบ้านกล่าวสวนขึ้น
เหตุผลของพระคุณเจ้าให้ความสว่างแก่กระผมมากทีเดียว กระผมยังหลงอะไรต่อมิอะไรอยู่มาก ขอได้โปรดชี้แจงวิธีแก้ความหลงแก่กระผมด้วย
ดูก่อนอุบาสก วิธีแก้ความหลง อาจทำได้ไม่ยากนัก เมื่อท่านรู้สึกตัวว่าเป็นผู้หลงแล้วเช่นนี้ ก็ยิ่งเป็นการง่ายที่จะแก้ความหลง ดุจบุรุษที่หลงทาง ถ้ารู้ตัวว่าตนหลงทาง จะพบทางถูกในไม่ช้า ถ้าไม่รู้ว่าตนหลงทาง ก็อาจเดินตามทางผิดไปเรื่อยๆ จะไม่มีวันถึงจุดหมายปลายทางได้เลยท่านทราบแล้วว่าความหลง คือความไม่รู้ความจริงแล้วเข้าใจผิด เหตุที่ไม่รู้ความจริง เพราะมีจิตใจมืดมัว เหตุที่จิตใจมืดมัวก็เพราะมีอะไรบางอย่าง แทรกซ่อนอยู่ในจิตใจ ดุจน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองผง ย่อมไม่แจ่มใส หรือเหมือนคนที่ผงเข้าตา ทำให้รู้สึกขัดเคืองในตา มองอะไรไม่เห็นถนัด อย่างเช่นว่าเดินเข้าไปในป่ามืด ก็ไปเห็นเชือก แต่เข้าใจว่าเชือกเป็นงู ในตัวอย่างแบบนี้ เชือกก็คือความจริง งูก็คือความไม่จริง ทำอย่างไรล่ะ จึงจะรู้ความจริง คำตอบก็คือ เราอาจจะทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือโดยการศึกษาพิสูจน์สอบสวน สิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นงูนั้น อย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยเอาไม้เขี่ยๆดูบ้าง เอาไม้สอดยกขึ้นดูบ้าง ถ้าเห็นว่าไม่กระดุกกระดิก เราจะเกิดความรู้ใหม่ว่า งูตาย ธรรมดาว่างูที่ตายแล้ว ย่อมไม่เป็นอันตรายต่อใคร เพราะกัดใครๆไม่ได้ เมื่อรู้อย่างนี้ เราก็กล้าจับมาพิสูจน์ด้วยมือ ลูบคลำสัมผัสดูให้ตลอด ในที่สุดความรู้สึกอันกระจ่างชัดก็เกิดขึ้นในใจว่า นี่คือเชือก พอรู้ว่าเป็นเชือกเท่านั้น ความหวาดกลัวความลังเลสงสัย ก็หายไปอย่างปลิดทิ้ง วิธีที่สอง โดยเอาผงออกจากตาเสียก่อน เพราะเมื่อผงออกจากตาแล้ว ความขัดเคืองในตาจะหายไป ดวงตาจะแจ่มใส มองเห็นอะไรอะไรได้ชัดเจนตามความเป็นจริงเสมอ วิธีนี้ดีกว่าวิธีแรก เพราะเป็นการแก้ที่ต้นเหตุอันแท้จริง เมื่อดวงตาแจ่มใสแล้ว จะมองอะไรก็เห็นกระจ่างชัดไปหมด ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอีก วิธีแรกเป็นการแก้ปลายเหตุ ถึงจะเข้าใจถูกในเรื่องของงูและเชือก ก็อาจจะเข้าใจผิดในสิ่งอื่นได้อีก ก็ต้องพิสูจน์สอบสวนกันต่อไปอีก ไม่มีวันสิ้นสุดหยุดลงได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเสียเลย ดูก่อนอุบาสก คนส่วนมากที่หลงอะไรต่อมีอะไรต่างๆอยู่เวลานี้ เพราะดวงตาคือจิตใจของเขา เต็มไปด้วยฝุ่นผงธุลี ทำให้ใจขุ่นมัว มองอะไรไม่เห็นถนัด จึงเข้าใจผิดไป เมื่อเข้าใจผิดก็ทำผิด พูดผิดไปด้วย ผลที่เกิดก็คือความทุกข์ เมื่อเข้าใจผิดแล้ว จึงไม่รู้ตัวว่าทำผิด ไม่คิดจะพิสูจน์ความจริงแล้ว ก็เดินตามทางผิดเรื่อยไป ฝุ่นผงที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวคืออะไร ท่านควรจะทราบลักษณะของจิตใจเสียก่อน จิตใจของคนเราในเวลาปกติ จะมีลักษณะแจ่มใสเยือกเย็นสงบ จะนึกจะคิดอะไรก็ทะลุปลุกโปร่ง เป็นความคิดที่ดี ถ้าพูดอะไรออกมาในขณะนั้น ก็เป็นคำพูดที่ดี ทำการทำงานอะไร ก็เป็นการงานที่ดี เมื่อคิดดี พูดดี ทำดี ผลดีก็เกิดขึ้น ดูก่อนอุบาสก บางเวลาความอยากได้ ความกระหายหิว ก็มาแทรกจิตใจ ทำให้จิตใจกระวนกระวาย คล้ายเสือหิวที่ติดอยู่ในกรง บางเวลาความขุ่นเคืองโกรธแค้น จะเข้ามาแทรกจิตใจ ทำให้จิตใจเจ็บแสบ ประดุจถูกแทงด้วยเหล็กแหลม บางเวลาความเศร้าโศกจะคลองใจ ทำให้จิตใจหดหู่เงื่องหงอย บางเวลาความกำหนัดยินดีจะเข้าครองใจ ทำให้จิตใจฮึกเหิมแต่มืดมัว เหมือนช้างตกมันที่ตาบอด ความอยาก ความโกรธ ความริษยา ความกำหนัด ความโศกเศร้าเหล่านี้ คือฝุ่นผงธุลีของจิตใจ ทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว มองเห็นอะไรไม่ถนัด ดุจคนที่ถูกผงเข้าตา วิธีแก้ ต้องมีสติตื่นตัว อย่าเผลอ ใช้สติเป็นเหมือนนายยาม คอยเฝ้าดูจิตใจของตน ตรวจตราดูจิตใจเสมอว่า ผ่องใสเป็นปกติ หรือขุ่นมัว ถ้าขุ่นมัวเพราะมีอะไรมาแทรก ความโกรธหรือความเกลียด ความโลภหรือความเบื่อหน่าย ความริษยาหรือความรักใคร่ เมื่อรู้ว่าอารมณ์ชนิดใดชนิดหนึ่ง กำลังครอบครองใจอยู่ เช่นความโกรธ ให้ตั้งสติไว้ให้มั่นคงอย่าเผลอ ติดตามความเคลื่อนไหวของมันทุกระยะทุกระยะ ว่าความโกรธนั้นขึ้นมาถึงระดับไหนแล้ว ความโกรธน้อยๆเพียงหงุดหงิดงุนง่าน หรือว่าเดือดพล่านเต็มที่ ให้ข่มใจไว้ จะให้ใจคิด เพราะใจที่เต็มด้วยความโกรธ ย่อมคิดชั่ว ข่มปากไว้ อย่าให้พูด เพราะปากที่พูดด้วยความโกรธนั้น ย่อมเป็นวาจาที่ชั่ว ผมได้เทศนาสั่งสอนนายบ้าน ให้มีใจผ่องใสหายโศกเศร้าแล้ว ก็ห่มจีวรเข้าไปในบ้าน พร้อมกับนายบ้าน ภาพที่ได้เห็นเมื่อมาถึงหมู่บ้าน ก็พบเรือนของนายบ้านที่กลายเป็นเถ้าถ่านเสียแล้ว ลูกเมียของนายบ้าน กำลังนั่งร้องไห้ มองดูกองเถ้าถ่าน อยู่ใต้ร่มไม้ข้างๆ มีชาวบ้านมาดูเหตุการณ์ และแสดงความเสียใจกับนายบ้านมากมาย
ข้าแต่นาย
ชายลูกบ้านคนหนึ่งกล่าว
ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจยิ่งในเคราะห์กรรมของท่าน แต่จะทำอย่างไรได้ เอาเถอะท่านไม่ต้องวิตก พวกข้าพเจ้ายินดีจะช่วยเหลือท่าน
ขอบใจท่านที่หวังดีต่อเรา
นายบ้านหันไปกล่าวกับเขาด้วยเสียงปกติ
แต่ไม่ต้องเสียอกเสียใจ เพราะมันเป็นของธรรมดา บ้านนี้ไม่ใช่ของเรา ผ้าผ่อนเงินทองและทรัพย์สมบัติทุกชิ้นที่ถูกเพลิงเผาผลาญกับบ้านนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เรายืมโลกเขาใช้ชั่วคราวในระหว่างที่เรามาพักอาศัยอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเอง เจ้าของเดิมเขาคือแผ่นดินเขาต้องการเอาของเขาคืน เขาจึงใช้ไฟมาทวงเอา เราก็ให้คืนเขาไปแล้ว จะไปเสียอกเสียใจทำไม ชีวิตยังอยู่ก็หาเอาใหม่เท่านั้นเอง
<laughs> คำพูดอันน่าฟังของนายบ้าน ทำให้ฝูงชนที่มาดูเหตุการณ์ตกตะลึงไปทีเดียว
ข้าแต่นาย ท่านพูดน่าจับใจเหลือเกิน
ลูกบ้านคนหนึ่งกล่าวทำลายความเงียบขึ้น
ไม่ใช่คำพูดของเราดอก เป็นคำพูดของพระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายองค์นี้
นายบ้านพูดพลางชี้มือมาทางผม ไม่ใช่คำพูดของอาตมา ผมกล่าวขึ้นบ้าง แต่เป็นคำพูดของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ เป็นผู้ตรัสรู้ความจริง ธรรมดาของจริง ย่อมน่าฟังเสมอ ผมได้เทศนาชักชวนชาวบ้านในสามัคคีธรรมพอสมควรแล้ว ก็เดินทางกลับสู่ที่พัก